รีวิว รถแห่พูม่าวาไรตี้ เห่งบ้านหมอจังหวัดสระบุรี ดียังไงไปดู โอ้ย
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
sub bass 6ใบใช้ของ SCT แหมอย่างกับ SCG เลย กลางแหลม 3 ใบใช้ของ SCT คือกันเด้อ เครื่องปั่น 9 กิโล โอ้โห สุดยอด Power ใช้ของ DBX พวงมาลัย Power อย่างดี นะจ๊ะ มิกเซอร์ใช้ของ Midas MR18 นิยมจริงๆไอ้รุ่นนี้ หลายคันเหลือเกินใช้เนี่ย กลองใช้ของ CMC ยอดจริง
ยกไว้ยกไว้แล้วกันครับผมช่วงนี้ยกไว้ย เสร็จเราจะตีที่รักจะดู ชอบไปบุกหาตาความตา ฉันชอบคุยกับคนแปลกหน้าชอบเฮฮาแต่ไม่กล้าพูดจาคุณพบ จะอยู่ในใจจะเสียความคน ตอนนี้เป็นเวลาโทรไม่ต้องกลัว กลัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู
จุกรู